สอง หนึ่งค่ะ ขอเสียง
จังหวัดสระแก้วจัดมหกรรมแก้หนี้สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 60 วันนี้ 18 สิงหาคม ที่มหาวิทยาลัยบูรพาวิทยาเขตสระแก้ว อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว กระทรวงยุติธรรม โดยกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กรมบังคับคดี สำนักงานยุติธรรมจังหวัดสระแก้ว และสำนักงานบังคับคดีจังหวัดสระแก้ว บูรณาการร่วมกับภาคีเครือข่ายดำเนินการจัดโครงการมหกรรมแก้หนี้ สร้างวิถีแห่งความเป็นธรรมครั้งที่ 60 จังหวัดสระแก้ว มีนายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วประธานเปิดงาน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารสถาบันการเงิน และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ตามนโยบายรัฐบาลได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาหนี้สินทั้งระบบให้กับประชาชนทุกกลุ่มทั้งภาคเกษตรกร ภาคธุรกิจและภาคประชาชน รัฐบาลได้ดำเนินแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจนบูรณาการการทำงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาหนี้เป็นไปอย่างยั่งยืนและไม่กลับมาเป็นหนี้ซ้ำอีก ตลอดจนนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล ในการเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาลดหนี้ลดภาระพี่น้องเกษตรกรด้วยการพักหนี้เกษตรกรตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสม รวมถึงมาตรการช่วยเหลือประคองภาระหนี้กระตุ้นทางการเงินสำหรับภาคประชาชนที่ครอบคลุมถึงผู้ประกอบการวิสาหกิจทั้งขนาดกลางและขนาดย่อม หรือว่า SME ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด-19 ให้มีโอกาสกลับมาฟื้นฟูดำเนินธุรกิจได้อีกครั้ง การจัดโครงการดังกล่าวมีภาคีเครือข่ายธนาคารไทยพาณิชย์สถาบันการเงินที่เข้าร่วมการจัดกระบวนไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประกอบด้วยกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ.ธนาคารออมสินธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมีกิจกรรมการให้ความรู้ทางกฎหมายการสร้างการตระหนักรู้เกี่ยวกับการวางแผนการสร้างวินัยทางการเงินให้กับประชาชนการจัดนิทรรศการประชาสัมพันธ์ให้คำปรึกษาทางกฎหมายและการเงินจำนวนกว่า 15 หน่วยงานการให้บริการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททั้งก่อนฟ้องและหลังศาลมีคำสั่งพิพากษาโดยได้เชิญชวนประชาสัมพันธ์ประสานลูกหนี้เข้าร่วมจำนวนกว่า 1,167 คนรวมทุนทรัพย์ประมาณ 252 ล้านบาทเศษทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระแก้วรายงาน